โอเค ตัวนี้ เมื่อเสียบแบตเข้าไปแล้ว เริ่มใช้งานก็เปิด ปุ่ม on ตัวนี้นะครับ แล้วไฟตัวนี้มันก็จะโชว์ขึ้นคือพร้อมใช้งาน โอเค แล้วก็ พลิกมาด้านนี้ ตัวนี้คือปุ่มเพิ่มความแน่น ถ้าเราจะให้มันแน่นก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าให้มันหลวมก็ หมุนทวนเข็ม ตัวนี้เป็นปุ่มความร้อนให้ให้ความร้อนมากหรือน้อย ปรับเป็นเวลาถ้าถ้าจะให้มันเยอะก็เพิ่มขึ้นเหมือนเดิม อันนี้ลดลงนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาใช้งานก็ ด้านนี้ครับ เราก็จะอ้อมสายไป เข้ามาด้านนี้มาด้านนี้ อ้อมสายไปที่เราจะรัด อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ บีบตัวนี้ บีบตัวนี้เพื่อให้ ปากนี้มันอ้าออกนะครับ แล้วก็ใส่สายรัดเข้าไปจากด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ปล่อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ดึงแน่น เป็นตัวดึง นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวตัดกดลงไปเลยนะครับ แล้วก็รอจนกว่าไฟตัวนี้จะนิ่ง แล้วก็บีบ บีบตัวนี้ออก จะเห็นว่าตัวนี้รอยซีลพอดี ตั้งเวลาไว้ประมาณนี้ครับ โอเค เมื่อไม่ใช้งานก็ ปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ ไฟก็จะดับ โอเคนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว
เกือบแล้วนิดเดียว
เดี๋ยวโดนเสียงละ
เกือบ ไหนวะอ้าว
นะ